สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะ ในช่องนกน้อยนำโชคนะคะเนาะมื้อนี้นะคะ มาตามตัวเลขแหล่งใหม่นะคะเนาะให้ฉายาปู่ว่า ปู่ชูชก หรืออาจารย์ชูชกนะคะเนาะก็มาตามตัวเลขให้ท่านผู้ชมเป็นเลขสูตรคำนวณนะคะ ของปู่นะคะ ของปู่มีเลขดับนำเด้อค่ะท่านผู้ชม ดับเยอะอยู่นะคะ ดับบนดับล่างนะคะเราก็จะไปติดตามนำกันว่าจะมีเลขดับตัวใดแน่เนาะค่ะเนาะนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นกนำแน่เด้อค่ะในยินข่าวว่าปู่นี่ถูกมาหลายงวดแล้วเนาะค่ะเลขคำนวณนะคะบางงวดก็สุยนะคะเนาะส่วนหลายจะสุยนะคะท่านผู้ชมบางงวดก็เข้านะคะเนาะแต่ว่าก็มาให้เป็นแนวทางนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นกนำแน่เด้อค่ะเนาะค่ะเราก็สิไปติดตามรับชมกันเลยว่างวดนี้จะได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะได้เห็นเจ้าของให้
ค่ะ
เออ
เจ้าของเบิ่งพุ่น
เฮ็ดไว้เจ้าของเบิ่งติ
เฮ็ดให้เจ้าของยามเดี๋ยวมันสิบ่หลง
อืม
กลไปนำหมู่
เอามาซั่นน่ะ
จ้ะ
เฮ็ดแล้วเจ้าของยังไปคัดซื้ออยู่เด้บ่แม่นว่าไปซื้อเบิดเด้คัดซื้อเอา
โอ้ค่ะ
ค่าเสื้อเนาะมักตัวใดก็ซื้อจั่งซี้บ่ค่ะปู่
คัด
อืม
ก็ช่วยดอกบางมื้อวานโอ้ยบางวันที่10
จ้ะ จ้ะ
นอนอยู่นี่ล่ะคนขี่มอไซค์มาผู้เดียวล่ะนะท่อมนะ
ค่ะ
จ้ะ
มาแบบว่ามาว่าหมอเขาให้มาเขาให้ฉีดยาเขาจะมาฉีดยามาพ่นยาตามบัตรนะ
อืม จ้ะ
ตัวหลวงไปมาขอเลขเงินเฮาได้กัน200พอดีมันก็ดีเริ่มพฤติกรรมบ่ดีแล้วเจ้าของสลา
อืม
อืม
ใจบ่คิดปานใดบ่คิดเกินนั่นหรอก
จ้ะ
ค่ะ
คนเดียวบ่คะปู่
เห็นไปพุ่นแล้วเพิ่นพุดเป็นท่อม
อืม
เฮ็ดมาแล้วน้ำพูนได้ยินว่าเฮ็ดมาหลายแล้ว
จ้ะ
มันก็เห็นขึ้นรถเข้าห้องน้ำไปสิไปอาบน้ำก็สลาใช่สงสัยเลยแล้วเปิดประตูมาเบิ่งเห็นของรถแล้วที่ออกไปแล้วเอ๊ะคือมันสตาร์ทรถคือสิขึ้นเพิ่นน้อยๆนะ
ก็เลยเห็นปู่ จ้ะ
ขึ้นไปน้อยๆแล้วเลยเอาน้ำอาบน้ำขึ้นอาบน้ำก็ฟ้าวๆๆมันแม่นบ่เนาะวะ
<laughs>
อาบน้ำฟ้าวออกมาแล้วบ่ต้องเบิ่งหยังเลยฟ้าวมาเบิ่งยามยามว่างอยู่นี่เนาะ
จ้ะ
ว่างอยู่นี่แล้วเงินก็อยู่นี่เขาเปิดนั่นว่าแม่นแล้วว่าซั่นไปฟ้าวโทรหาผู้ใหญ่บ้าน
เงิน เงินเสียบ่ปู่
เออ
อืม
มัน
อุ้ย
ปู่เก็บไว้ดีๆเด้อ
หลายปานใดล่ะค่ะ
6,000กว่า
อุ้ย
เบิดเลยบ่ค่ะ
มันเอาไปไว้ทั้งกระเป๋า
อุ้ย
เอ้าได้คืนบ่บัดนี้ปู่
เงิน 6,000กว่าทั้งบัตร ATM เนาะ
ได้ขึ้นบ่ค่ะบัดนี้
บ่
โอ้จะมาใจดำแท้มาเอาของหอด
เอ้า
มันเอา
พระของพระของสงฆ์เนาะ
ไปเบิดหนึ่งบัตร ATM ยังเอาไปเบิด
เมื่อวานนี้บ่ค่ะปู่
วันที่10
วันที่10เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้
มาผู้เดียว
ผู้หญิงผู้ชายค่ะ
เป็นท่อม
ท่อม
โอ้ยจะเป็น
เป็นหัวแดงๆ
อืม ปู่เก็บไว้ดีๆเด้อ
ว่าที่แรกนอนนะนอนลงอยู่นอนเบิ่งโทรศัพท์เสียงมอเตอร์ไซค์มันจอดบ่บัมันมาบ่แห้งเด้
จ้ะเสียงค่อยๆเนาะ
ก็นอนฟังอยู่แล้วบ่ยกหัวแล้วอีกว่ามันซุ่มมาขายลอตเตอรี่ได้ <laughs> นอนที่กันเบิ่งนำนะ
จ้ะ
เฮ้ย
ใครอยู่บ่ได้โทรศัพท์ไปนำนะปู่
รูปหนึ่ง ว่างอยู่นำกัน
วางอยู่นำกันแต่เอากับกระเป๋า
มันสิฟ้าวแน่ มันสิฟ้าวแน่ว่างอยู่ไกลติดกันกับยาม
จ้ะ
ว่างอยู่นำกันนี่ มันสิเมตตาอยู่ว่าจัง
อืม
มันบอกไปนำว่างอยู่นำกันเด้ยามกับอันนี้ก็ว่างอยู่สิว่างจริงๆมันเห็นอยู่คิดว่าเห็นอยู่
ฟ้าวแหล้วเนาะ
บอก มันฟ้าว
ปู่ก็อาบน้ำในกุฏิบ่เจ้าค่ะ
ฟ้าวออกมาแล้ว คิดสังเกตอะไรก็บ่ได้มันมาฟ้าวเปิดยามมามันก็โทรบอกผู้ใหญ่บ้านออกมา
จ้ะ
ก็เลยไปโรงพัก
อืม แม่นคนในพื้นที่บ่คะปู่
บ่แม่นดอก
บ่แม่นเนาะ
ที่ว่าบ่แม่น ตุ่มๆผมแดงคนก็บ่อันบ่ใหญ่บ่สูงเด้มันคนเตี้ยๆนะ
จ้ะ
มันท้วมๆบอกออกแบบผู้ชายนะ
อืม
จ้ะ
อืม
จะท่อมนะ มันบอกได้ปะ
จะเป็นโผดเนาะขนาด
มาถามปู่อยู่นี่โดน
หลายอย่าง
พระสงฆ์ก็บ่เว้นเนาะ
อยู่ติ
เวียน <laughs>
เอ้า
มันตีวันใหม่บ่ติ
ค่ะ
ตามมักเลยทีนี้
ค่ะ เดี๋ยวนะค่ะ
มักตัวใดก็
อันนี้คือว่า เดี๋ยวนะ นี่แหละค่ะ
อืม
อันลาบาเนียนนี่คือตัวเน้นแม่นบ่ค่ะ
เนี่ย
ข้างล่างนี่
วิ่งหานะ
วิ่งหา อันนี้คืออันนี้โครงสร้างมันเนาะค่ะ
ตัว 248 ตัว248คือโครงสร้างคือตัวประกบมันนะ
248 ค่ะ คือโครงสร้างเอามาจับใส่เนาะปูเนาะ
แม่นแม่น
แต่บัดนี้ปูเน้นให้คืออัน52กับ58แม่นบ่ค่ะ
อืม
ค่ะ สำหรับข้างล่างก็คืออัน9กับ2เนาะค่ะปู
เออ
วิ่งเก้าแม่นบ่ค่ะ
บนซั่นดอก
วิ่งเก้าบนเก้าวนเก้าบน
โอ้บน บนวิ่งเก้าเนาะ
แม่น
บนวิ่งเก้าเนาะ
248มันก็เป็นตัวเดียวกันนั่นแหละเป็นตัวมันเป็นตัวประกบคือล่างบนนั่นแหละ
ตัวเดียวกันค่ะ ค่ะ
มันตัววิ่ง
อ
อืม
คนละตัวคือ
ืม
248ตัวโครงสร้างนี่มาได้ทั้งบนและล่างเลยแม่นบ่ค่ะ
มันโครงสร้างมาตัว บนล่างแม่น
โอ้ค่ะ
ก็เลขเก้านี่ก็เลยมาวางเก้านี่มัน
แต่ว่า
เป็นเลขบนแล้วล่ะว่างี้
ค่ะ
ค่ะ
มันมาไอ้หานี่มา บ่รู้นะแต่ว่าความที่เฮ็ดออกมาแล้ว
ค่ะ
ล่างนี่จังได๋ก็มาหานะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนั้นความคิดเจ้าของเนาะแต่ว่ามันก็มาตำกับผู้อื่นหลายหลายเอาไปเอาเรื่องซั่น
จ้ะ
อืม ต่ำกันหลายอีหลี
อืม
สูตรมันก็สูตรมาตำกันมันคือว่าเลขสูตรมันบ่ต่างกันเนาะ
ล่ะค่ะ ค่ะ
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 เลขสูตรมันบ่ต่างกัน นี่สามสูตรมันนี่ เฮ็ดมันไล่
อืม
สามสูตร
สามสูตรเลยกันออกมาได้ตัวนี้นะคะปู
แม่นแม่นแม่นได้ดึงแล้วมาไล่สูตรดับนำแล้วก็เลยมาแยกเอาทีนี้
ค่ะ อืม ไล่เลขดับน้ำเนาะ
มาเลขดับแล้วมันดึงออกดึงออก
อืม
เพราะว่าในนี้มันมีเลขดับเด้อ
ค่ะ ข้างบนนี่คือเน้นสี่เก้าเนาะค่ะ
แม่น
เน้นสี่เก้า ตัวกันกับ58 59เนาะค่ะปู
แต่สี่ก็สี่เก่าแล้วแต่เก่าสี่กันน้อยๆไว้
ค่ะ
มันบ่น่าสิไปฮอดสูงปานนั้นนะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้
อันนี้เขียนผิดนั่นนี่สี่เก้าสี่เก้าว่าซั่น สี่เก้าสี่แปด <laughs>
ตัว มุนอุ้ยปุย
มุนปุย
มุนอุ้ยปุยเนาะแม่หมูเขียนมุนอุ้ยปุยเลย
มันแต่เป็นตัวแดงสำนะ
นี่แหละท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะ
มันเป็นตัวแดงพร้อม
ปูเพิ่นการถือกลักกระเป๋าเงินถือกลักเทิงเงินเทิงอันนี้เนาะ
อย่าไปบอกตัวนั้นต่อ
บัดทาเพิ่น
อย่าไปบอกตัวนั้นต่อคนก็หูจัก
โศกหมัน
จักแล้วเนาะว่าท่าน
บัดแมน
ช่วยไปแล้วอาจจะหมานเนาะปู่
มันสิอาจจะโศกที่ปู ช่วยแล้วก็คือหมัน
อย่าท้อให้เขาท่านเข้าไป
ท่านเนาะ
ค่ะ ท่านน่ะโศกใหญ่ปูก็สิเข้า
เขาเจ้าก็ว่าอยู่ดอกเสียคอแล้วก็สิได้โซคือเก่าแล้ว
ค่ะ ได้แล้วค่ะนี่เรา
แล้วแต่มันเป็นดอกอ่ะ
อืม อันนี้เลขรับปู่นี่เข้าตลอดบ่เจ้าค่ะ
ไป
ได้ซุงวดบ่
เลขดับบ่
จ้า
จ้ะ
เลขดับนี่ส่วนมากสิดับอีหลีเด้
ดับสนิทเล่นบ่ปู่
อืม
ส่วนมาก
ส่วนมากสิดับเลย
ส่วนมากอืม
เฮ็ดมา เกือบปีแล้วมันหลุดอยู่สองงวด
เลขดับนี่เนาะ
อืม
แม่น
ค่ะ ดับปู่เฮ็ดทั้งบนและล่างแม่นบ่ค่ะ บ่ได้ดับบนดับล่างนำกันเนาะแยกชิ้นส่วนอยู่เนาะค่ะ
บ่เด้อบ่เด้อเดี๋ยวมันมาใหม่ซื่อได้นี่
ค่ะ
ตัวสูตรยาวๆมันมาใหม่เด้
อืม
อืมสุด
มาไล่อีกสูตรหนึ่งอันนี้สูตรเก่าตัวนี้สูตรตัวที่
อืม
ตัวล่าง
ค่ะ
บ่มันปนกัน
เบิ่ง ค่ะ
เอาดึงไปใส่กัน
จ้ะ
ความจริงสูตรเฮ็ดมาประจำมันมีอยู่เก้า
อืม
ตัว แต่
ค่ะ
ค่ะ
นี่มาไล่สูตรใหม่ใส่อีกแล้วเพิ่มไปมันขยายไปขยายไป
อ
เพื่อหาเนี่ยื
ม
อืม
สองทางมันซื่อ
แม่นแม่นอยู่ค่ะอันนี้ก็
ลองเบิ่งว่างวดนี้มันสิหลุดบ่หลุดโอ้มัน
ค่ะ เลขดับก็เป็นแนวทางอีกอันอย่างหนึ่งเนาะ
งวดนี้มันสิดับอีหลีบ่นะลองเบิ่ง
จ้ะ
ถ้ามันดับอีหลีเราก็จังซ้ำหาไปเรื่อยเพราะเพื่
อื
ค่ะ
ม
อเราสิได้ประหยัดเงิน
จ้ะแม่นแม่นที่แรกได้
ค่ะ
เราสิ
เก้าโตแม่นบ่ค่ะปู่
เออ
บัดนี้ปู่ก็เลยมาเพิ่มมาขยายขึ้นเรื่อยๆ
เจ้าตัวอยู่
เนาะ
อืม
จ้ะค่ะ
นะเฮ้ย เฮ็ดหาตัวดับแบบเราสิได้แยกมัน แยกตัวสื่อ
ค่ะ
มันสิได้เน้นๆเอาได้ง่ายๆนะ
อืม ค่ะ นี่แหละเนาะเลขดับปู่แคปไว้เนาะค่ะเนาะ ดับ
ดับดับกระดับสนิทเลย
ดับสนิทเลย นะคะ
อืม
แต่ว่าปีนี้ก็ รู้แล้วเนาะสองงวดเนาะเลขดับปู่นี่
แต่ว่าเขาเจ้า มาเอาแต่เลขดับแต่เขาเจ้าบ่มาเอาเลขที่มีเพื่อ
แม่นปู่
เขาโทรมาแต่เลขดับ
ค่ะ
เลขดับก็เป็น
ผู้ว่า
อืม
แนวทางอีกแบบหนึ่งล่ะค่ะ
เขาบ่ได้มาเอาดอกเขาโทรมาเอา
ค่ะ
ให้น้องหานนั่นล่ะ
ค่ะ
โอ้เลขดับไปยังวะ
อ๋อ หาแตะเลขดับอย่างเดียวเนาะค่ะ
มันบ่ยังดอกเลขดับนั่นเลขดับเฮ็ดยามใดก็ได้มันล่ะ
แต่ว่าอั่น แม่หมูกับนกน้อยนี่หาสุเลข <laughs> ดับก็เอาบ่ดับก็เอา
ดับก็เป็นแนวทาง
มัน
ค่ะ
อีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
เป็นที่เฮาได้เล่นง่ายๆมันจังบ่พะวงนะ
จ้ะ
ค่ะ
โอ้ตัวนี้เฮาสิซื้ออยู่ว่ามันดับไปเห็นบ่แม่นบ่ล่ะ
อันนี้ดับ
เออถ้ามันสิออกก็แล้วแต่มันสิออกตัวเพราะว่ามันดับนี่
อย่างดีค่ะ
ออกก็อย่ามัน
ค่ะ
แคปไว้ถ้าเบิ่งเนาะค่ะเนาะเลขดับ
งวดที่แล้วนะ ซื้อ47เนาะ7โอ้ 74กูรู้
ค่ะ
ยังบ่ทันลงนะพวกเหลือใจเด้องวดใดก็
อืม
ค่ะ
งวดนั้น
ปิดแล้วบ่
เห็นละ
ค่ะนี่เนาะ
มันก็งวดนั้น
สรุปให้ชัดๆนะคะท่านผู้ชม เด่นล่างนะคะ ปู่ก็ให้วิ่งหานะคะเนาะ2 4 8นี่เป็นโครงสร้างทั้งบนและล่างนะคะ แล้วก็จับคู่มาหา2หา8เป็นตัวเน้นเนาะค่ะเนาะ
อืม ไล่ไปซื้อให้เขาซื้อแล้วกัน
2 8 4 8 เป็นตัว
นี่บ่ค่ะ
เออ
รองนะคะ
โอ้แต่เสียดายนะคืรู
ม อสุดท้าย
มือสุดท้ายซ้ำโอ้ยเนาะ
อืม ค่ะ
เป็นหยังไปเน้น 74 84
แล้วก็บนนะคะ ปู่ให้วิ่ง
ทำ
วิ่งเก้าเนาะค่ะเนาะ
ไหว้
วิ่งเก้ากับสอง
ก็ยังมีออกมาวัดบัดทีนี้
ค่ะ
นะคะ
มันก็ไป
เด่นกับเด่นที่ 8กับ4 เนาะค่ะเนาะ
บอกให้เพิ่นจังซั่นจังซี้ ไปมาก็เลย
ค่ะตัวกันกันหาเก้ากับหาแปดเนาะค่ะเนาะ จับคู่ให้บนนี่29 49นะคะ เน้นที่29เนาะค่ะเนาะ ตัวรองแม่น48กับ28เนาะค่ะเนาะสำหรับงวด16กันยายนนะคะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องน้ำแน่เด้อค่ะเนาะ ก็ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้านะคะสำหรับตัวเลขก็เป็นแนวทางนะคะ เนาะให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะฝาก เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ